นี่ค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ่นพุ่นแม่นหมดค่ะพุ่นพุ่นพุ่น ใช่หมดเลยจ้ะ นี่ ดอกเดียวเด้อ นี่ค่ะ ดอกเดียวนะคะ มาแบบฟ้าวๆคือเก่าค่ะ ฝนสิตกค่ำ เปื่อยแล้วค่ะ อันนี้เปื่อยแล้ว เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ยังมีให้เราเก็บนะคะ เบิ่งแน่ดอกแม่ ดอกแม่พี่น้องค่ะ โพดโพบักโมบักแตงแท้ดอกแม่ แม่ มันหลักขึ้นไหม ยายตาก็ บ่ฮู้คือกัน อันนี้เปียแล้วให้เราไว้นี่แหละเป็นเชื้อ นี่มีซุ้มหนึ่ง โอ้ยเฝ้า ลายตานะ เอามีฮอตขี้กวาง โอ้ยมุนแล้วค่ะ เน่าแล้ว เน่าแล้วเน่าแล้ว โอ้ย มันก็บ่ได้มาเนาะ อาทิตย์วะ2 อาทิตย์ว่างหันกะ ไปเก็บเห็ดดำ เห็ดดำ ไม่ได้มาเก็บเห็ดแตรดำโอ้ยพี่น้องค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ มันละมุดอยู่ในอันนี้ ก็มีไผมาเห็นเจ้าแล้วเจ้าก็สิ ได้เนาทิมแล้วกันยายตาบ่มาเบิ่งนี่ นี่ หาดูดีๆ ห้อยกวางมายางกินอยู่นี่ มีอีกไหม นี่ค่ะ ก็มางวดนั้นบ่มีเนาะมาย่างเอาจน บ่มีเนาะบ่เห็น อบได้ค่ะอบได้จ้า มันตั้งกล้องเก็บบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เห็ดดำเห็ดแตดำนี่เพราะว่า มันผสมกับใบไม้จังซี่พี่น้องค่ะ ผสมกับใบไม้ค่ะนะตั้งกล้องมันก็สิเหลียวบ่เห็นดอกเห็ดเลยก็สิเห็นแต่ย้ายตานี่ล่ะ มุบงับอยู่ เห็ดคลูคลีอยู่น่ะ ก็สิแม่นแต่ย้ายตานี่ละวะ เห็ดนี่บ่เห็นดอกมูเจ้าหั่นเห็นแต่ข่อยนี่ล่ะ โอ้ยกรอบเลย เย็นค่ะ หนาว ดอกเห็ดดำกับเห็ดแตดโอ้ย เป็นน้ำแข็ง หน่อยๆมันเรียกกรอบแห้ง เห็ดดำกับเห็ดแต่ดำป้านี่ ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆ มีผู้หนึ่งเพิ่นของก็เข้ามาเบิ่งแต่ใดบุ เก็บเห็ดแบบนี้ เห็ดก็เละหมดสิพะนะ ข่อยกะวานข่อยพยายามเก็บ ดีที่สุดแล้วนะ เอามือส่วนดอกส่วนดอก นอกจากว่าอันใดที่นี่จังสิบ่ได้ส่วน เห็ดเละหมดสิเก็บแบบนี้วะนะโอ้ยอีแม่เอ๋ยมาเก็บเอาในเจ้าสันดอกว่า เข้าเมา แม่นบ่ อ้าย คันเห็นกัน โตต่อโตนี่สิได้ว่ามาเก็บเอาในเจ้า ผู้เก็บเห็ดบ่แตก ธรรมดาของมอนพลาสติกเนาะค่ะเนาะ ไม่ใช่พลาสติก เห็ดนะคะ มันก็มีแตกมีหักธรรมดา จับแห้งจับคอยเที่ยงหนึ่งก็แตกคือเก้าพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆพุ่นพุ่นแม่นหมดค่ะพุ่น พุ่นพุ่น ใช่หมดเลยจ้ะ นี่ ดอกเดียวเด้อ นี่ค่ะ ดอกเดียวนะคะ มาแบบฟ้าวๆคือเก่าค่ะ ฝนสิตกค่ำ เปื่อยแล้วค่ะ อันนี้เปื่อยแล้ว อ้าว เหี่ย เหี่ยมือ เหี่ยมือ เน่าน้ำปูดๆ แล้ว อันไหนเน่าก็ไม่เอา เดี๋ยวปีหน้าสิบ่ฟั่งนำเห็ดอันใดเด้อ ปีหน้าสิบ่ฟั่งนำเห็ดอื่น ปีหน้าสิรอจอบเอาแต่เห็ดอันนี้แหละ ฟ้าวลายตานะ โอ้ย เหี่ย เหี่ย มา ตุ่มนี้หมดแล้วมาลองเดินดูอีกเนาะค่ะเนาะ ย่างเบิ่งอีกเทื่อมี ถ้ามีก็ได้เก็บ ไม่มีเราก็จะได้กลับเนาะค่ะเนาะ
น้ำมะเขือเทศ
ตัดขาค่ะ ตัดขาไว้ถ้าอบพี่น้องค่ะ สิได้ ตัดขาเสร็จแล้วจ้า แต่เฮาก็อบอันมื้อวานนี้บ่คันแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาเก็บมาใหม่ เฮาเอามาตัดขา เฮาก็รอถ้าอบเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าซุมมื้อวานนี้เฮายังอบบ่คันได้แล้ว บ่คันได้แห้ง มันดอกใหญ่แล้วก็อมน้ำหลายพี่น้องค่ะ เฮาก็สิมาผึ่งไว้ ผึ่งไว้แล้วเฮาจั่งมาอบกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮามาใส่ รอให้อัน อิหยังก็ล่ะ รอให้เครื่องอบเห็ดแล้วก่อน เฮาจั่งมาใส่เครื่อง เบิ่งแหน่ เบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง ตาสะออนบ่ ดอกเห็ด ได้แต่จั่งซี้เนาะ ได้รุ่นนี้มา เป็นตาสะออนคัก คนละสีนะคะ อยู่อุ่มเดียวกันนะคะ อุ่มเดียวกันนะคะ แต่คนละสีจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวจะไปใหม่อีกค่ะ พรุ่งนี้ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นไปใหม่ พาไปใหม่ก่อนสิได้กลับบ้านเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเห็ดสิเน่าป่าเฮามั่งเนี่ย อันนี้ดอกหาย มีแต่ขาเห็ดอือลืออยู่ ขาบักใหญ่ สิฟ้าวอบคือกันค่ะ เพราะว่าอมน้ำคัก เฮากะ หรือสิ อันน่ะ กะสิล้างต้มจืดซะบ่ พี่น้องค่ะ ต้มจืดสดฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาอบกันเนาะจ้าเนาะพี่น้องค่ะ คลิปนี้กะขอล่ำขอลาไปแล้วเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิได้อบค่ะ เฮาเก็บเห็ดมาแล้ว เฮาก็มาตัดขาไว้รอเครื่องอบเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เรามีเครื่องอบเครื่องเดียว เบิ่งดอกเห็ด เรามีเครื่องอบเครื่องเดียว เราก็ต้องรอค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจั่งมื้ออื่นเดี๋ยวสิพาไปเก็บใหม่ โบ้ย เห็ดข่อย เก็บมาแล้วเราก็มาทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาด แล้วก็เอาไปแต่อบจ้า เดี๋ยวเราไปเก็บใหม่ พ้อกันใหม่จ้ะ พี่น้องจ้า คลิปหน้า เดี๋ยวมื้ออื่นพาเข้าป่าอีกเด้อพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า